อมเปนะ ปองหอมเปก็มีแต่ก้างมันทั้งหมดดอก เบอร์มันนั้น ปงนำมีทัน
มีแต่หนามทั้งหมด เอาผ้าพัก
เอาผ้าพักบ่ <laughs> มันมีแต่หนามเด้
ยังยำเลย
ทักทายสบายดี แล้วก็สวัสดีเอฟซีท่านที่ตามรับชม มื้อนี้ก็ยามเช้านะ มื้อนี้ก็เป็นบุญเนาะทุกคน เฮาก็สิได้ไปเอาซี้นควาย ว่าหุ้มเดียวนะ พูดหนึ่ง 500,000 สามคน เลิกก็ติดตามไปเบิ่งนำเด้อทุกคนเลย ว่ามันเยอะส่ำเลยนะควายก็ ว่าเขาฆ่าอยู่กลางนาพุ้นแหละทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดบ่อนเขาจี่งัวทุกคน ถือว่าเขาเจ้าเฮ็ดจี่ควายนะมื้อนี้ ล้มควายตัวหนึ่ง ถือว่าหลายคนแล้วมาแต่เช้าๆ พุ้น ว่ามื้อนี้เฮาก็ตื่นสายแหน่จักหน่อยทุกคนเลย ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคนเลย เขาบ่ปันเพิ่นก็มาแต่เช้าๆ พุ้น ว้าว บักใหญ่เลยควายกะ โอ้ ไปตูดเฮินเจ๊สิท่าบ่บัดนี้ <laughs> เอาจักคูดบัดนี้นะ
เอาเคิ่งคูด
เคิ่งคูด ตอนนี้ก็จี่แล้วแล้วทุกคนเลย สิได้เอาออกไปปาดนะมื้อนี้
เอาไหม เอาอันนี้ไป ปาดที่นี่ ปาดที่นี่
โอ้ มาสอนเพิ่นก็มาทุกคนเลย
สบายดี สบายดี มาเช้าเอาแต่เช้า
เอาพูดหนึ่งบ่
เอาพูดหนึ่งสองคน
เออ เออ บ่ปันเพิ่นพอดีกินเลิศทุกคนเลย ตอนนี้ก็เริ่มมาซอยซี้นแล้วทุกคนเลย เพราะว่าปาดเอาตะขาก็เริ่มสิแล้วแล้วนะ มาซอยแล้วก็สิเฮ็ดตอนน้อยๆ ปันเดียวนี่ โอ้ ในพาไปซิวเพิ่นหากะมา คือสิตื่นสายทุกคนเลย ผู้ใหญ่แท้ สบายดีเจ้าแป้ง นี่จะสอดแน่ มาเอาซี้นควายมื้อนี้ทุกคน โย มาสองคนแล้วแหละ อยากเอามืออีแพ้ดิ ตูดบ้าเจอคอยตูดจ้อยแล้วบ่แมลงนี่
เออ เห็นอยู่
เห็นแท้
สองเดือนนี้ได้ ว่อนนั่นมื้อแลงใช้ตูดว่อน
ตูดพอดุดจมต้นมาแล้ว ซอยแล้วก็เก็บใส่คุซี้นมากะ เพราะว่าปัดปันเดียวมันสบายทุกคนเลย
นี่บ่ เกิงพี่เด้อ เกิงพี่เด้อ เกิงเลยครับ
เมื่อยโทรละ แทะเฮาเด้อหูมันนะ
นั่นเลยไปป้านะมานบ่หมูนะ
มาล่ะแต่ซองโตพู
โอ้ยคันได้หมูนะโอ้ยได้กินว่าแต่ป้าพุ่นโลด
บ่บอกให้ไปฮู้จักได้อย่างเขาไปกิน
ยืมเด้อคู่เด้อ
ยำหางมันทุกคนเลย อันนี้ซอยชิ้นฉันมา
มันเชื่อย่อนะ ตัวมันมีง่ามนะ อันนี้เนาะเฮ็ดจะแล้ว
ตอนนี้ก็ซอยเพื่อแล้วแล้วทุกคนเลย ที่ได้ ถือว่าซอยก็ย่างแต่ คือท้องมันนะเป็นพุง ตอนนี้ก็ที่ได้มาปั่นพูดนะมันนี่ สิมายายตับก่อน ยายตับยายชีนทุกคนเลย
ไม่หาคู่เชื่อนะ
โย่คู่น้อยโพดเอามาหลายๆได้ไหม
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นยายชีนทุกคนเลย
หน้ารถพวกเราอะนะ พวกเราไปเชื่อเราแน่รถนะ
ตอนนี้ก็ปั่นซีน สองคนเลยปั่นกัน
กินจะเลยจ้า อย่าฟันนะ มีเพื่อนจับเพื่อนจับตัดมือ
ตอนนี้ก็ปั่นชีนก็เคยกินแล้วเด้
ค่ะเดี๋ยวเอาแล้วทุกคนเลย เอาพูดเปิดพูดมัน เออตอนนั้นแหละ เขาบอกว่าเป็นคนเอา
เอาแล้วบ่
ผู้ไว้ละเอา เอาเพื่อเอามันทุกคนเลย ຊີ້ນຫຼາຍລະ ກອງນັ້ນລະ. ນ້ອຍ ຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ຍ ເຄິ່ງຄູ່ ເມື່ອລະ.
ຕອນນີ້ກະເຮົາກະໄດ້ເອົາຊີ້ນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ກະຊິໄດ້ພາໄດ້ເມືອກ່ອນບັດນີ້ ຖືວ່າຫິ້ວໜັກນະ ຊີ້ນກະພູດໜຶ່ງ 500,000 ກະເອົານຳເອີຍສາມຄົນນະ ຊິໄດ້ເມືອຫາໃຫ້ຢູ່ກິນກ່ອນບັດນີ້. ທາງນັ້ນກະພາໄດ້ເອົາຊີ້ນແລ້ວ ກະຊິໄດ້ພາໄດ້ເມືອ ພາໄດ້ຫຼັງມາລະ ຫົວໜ້າດອນເພິ່ນກັບຫົວໜ້າປາຊິວເພິ່ນເມືອກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ນະ ເພມັນກໍໄດ້ດີຢູ່ນະ
ເພຄືໄດ້ໜ້ອຍກະດອກ
ນ້ອຍ ເພນະ
ບໍ່ປັ່ນໂພນເອົາ ຜັດເພປັ່ນ
ປັ່ນເພື່ອມັນແຫ້ງໄປລະ
ປັ່ນ ປັ່ນແລ້ວກະ
ຫຼາຍໄປເລີຍ
ມີແຕ່ກະດູກໂກງນີ້ນະ ເອົ້າ ປັ່ນ
ເອົາກະໂຕກນຳມາອີກອັນໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າຊິປັ່ນແຕ່ກະໂຕກນີ້ບໍ?
ດຽວຢູ່ນີ້ມັນໄດ້ແຕ່ສອງໂຕກເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ອັນເນາະ
ເອົາເຄື່ອງນະ ເອົາມາເຊື່ອກະຊາມນີ້ ດຽວກະປັ່ນພູດເຈີກະດົງຫັ້ນ.
ຕັດນະ ມັນຍັງ ນີ້ເປັນເລື່ອງງາມ ມັນໄດ້ມັນຂອງຄົນເດ້
ຊີ້ນສັນ.
ໄດ້ບໍ່ ຄົນລະໂລ
ເຈົ້າໄປຕິດເບິ່ງຂ້ອຍລະ ຂ້ອຍກໍຢ້ານມັນບໍ່ໄດ້ເນາະ
ສີ່ຫ້າກຳ
ໂລ ຄຳພຸນລະໂລ ໂອ້ ຫຼາຍແທ້ ຄຳພຸນລະໂລ ຊື່ 3 ໂລແຫຼະ ສາມຄົນກະ
ຊີ້ນງາເດ້
ເອົາຜູ້ດຽວເປັນເພີໃຈມັນໜ້ອຍດຽວ ກິນເລີຍ ໃຊ່ມັນເຮັດຈາມມາໄດ້ ໝາກອັນນີ້ ນີ້ຈາມອັນລະໄດ້. ຕັບມັນ ເອົາຕັບມັນນະ.
ได้มันตัวนี้คือว่าได้เลย ได้แล้วตัวนี้ยังตัวนี้ตัวนั้น
ตอนนี้ก็ปั่นดีแล้วนะ เพราะว่าเขาปั่นให้เขาเอ้ยนี่ไงเอาไหมวันนี้
เฮ้ยไม่ว่าเอา
ตอนนี้ที่ได้เฮอเขาเอ้ยนะชีเชื่อตรงยางมาชงกับเพิ่นทุกคนเลยอยู่ปันเยอะนะ
ลาเอ้ยบ่แม่น
ว่าเพมันก็จะได้ปั่นเดียวอีก ตอนนี้เรากลับมาแต่ส่งซีนเอ้ยทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะได้มาหาเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ เฮ็ดแล้วเฮ็ดมาเพกินบ่ เฮ็ดมาเพคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้นะซีนควายนะ
มาผิดควาย
โดะแล้วบ่นะ
ยัง ก่อยจังน้อยเนาะ
ก่อนนะ
บ่ได้ให้น้ำมันหลาย
ปล่อยน้ำมาทุกคนเลยเพเพิ่นก็
ๆมันน้อยโพด
มันมีหลาย
ค้างหม้อแล้วสิได้โลจังหน่อยก่อน
มาหาใส่ซีนก่อนบัดนี้ หาเลือกเอาซีนตัวงามนะ
ชิ้นตัวงามๆนะ ซอยจะกระซาบมันบ่
เออชาตินี้นะ
ตอนนี้ก็คือบอกว่าเป็นซอยซีนทุกคน
หาก็เยอะให้
หาเลือกเอาทอซีนงามๆนะเป็นนอนตีกัน ท้าก็มีเฮามีดกับมีเฮาเนาะใช้ไปได้จังอ่านบ่ ได้เรื่องจังอ่าน เป็นลาบนอนพีควายมื้อนี้นะทุกคนเอ้ยมีแม่นโง่ได้
ตัวน้อย
ตอนนี้น้อยมันยังเขาเนื้อเขาหนา ต้นใหญ่มันมีเขาเนื้อเขาหนาทางหมอเขาก็ค้างไว้โละเพนะ ถ้ามันพดก็ยังเอาเพไปโละ
เฮ็ดแล้วก็โคเอาแน่บ่ เนาะ
โคแน่
เพราะว่าถ้าไทยน้อยเพิ่นมีเฮากินดิบแล้วก็เลยเพราะว่าจะเป็นพยาธิ
อ๋อมันเป็นระยะ
ก็ท้องแล้ว
ล้างก่อนมันถูก เอาล้างก่อนเด้อ ดำๆ มาล้าง น้องคิกกี้
ตอนนี้จะสอนเพิ่นจี่หมากขิดแล้ว แล้วก็เอาออกมาตำ คือสิພໍຢູ່ແລ້ວເນາະ ໝາກຂີດเนาะ
ตัดนะ
ว่าแนวแกม แนวกินกับกะมะเขือทุกคนเอ้ย ซื้อมาแต่เมืองทันหมดอยู่
โอ้ย ควันแท้
ตอนนี้เฮาก็ซอยแล้วแล้วนะ ซอยแล้ว แล้วก็สิได้มาซอยผักอีกทุกคนเอ้ย หลายเติบ
แล้วก็สิได้หม่าไว้ก่อนนะทุกคน เทาะเพแล้วก็หม่าไว้เหิงเติบ
หม่าเพไว้
ไปหาซอยเบอร์ผักเนาะ นี่ ขี้มันนี่เด้
ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ
ลงมาเลย
กำลังจะแล้ว
สิได้หม่าไว้ทุกคน ได้หม่ามันเฮาเนื้อเฮาหนัง เกลือแป้งนัวเด้
ใช่แล้วล่ะ โอ้ ผักหอมนี่
เพราะว่าเพเฮาก็หม่าไว้นะ สิได้ซอยเบอร์ผัก ผักหอมเปนะ ผักหอมเปก็มีแต่ก้างมันทั้งหมดดอก เบอร์มันนั้น ป่งนำมีทัน
มีแต่หนามทั้งหมด เอาผ้าพัก
เอาผ้าพักก็บ่ <laughs> มันมีแต่หนามเด้
ยังยำเลย ปากปาก
มันจะปักมือ ปักมันหมุน แล้วทุกคนเลย ที่เหลือเกมพร้อมแล้ว สิได้มาปรุงเครื่องในบัดนี้ได้
จะหมดบ่ทีนี้
เสื้อหมดแล้ว หมดแล้ว มันมีเผ็ดกับการมาคิดดิบ
เอา เผ็ดเนาะ
เบอร์ผักที่ซอย ที่ซอยที่ผัก เกลือแป้งนัวนะเสิร์ฟแล้วกินนี่ ก็คาร่นเลยแบบนะ
เจ้าคือตื่นสายแท้วันนี้ หอมละ
หอมเข้าไม้เนาะ ซิมนี่ฮั่น ขะล่อนแล้วก็ซิม แซ่บอยู่ดอก สิได้เอาไปโคนำ แซ่บไปเลย แซ่บบ่ จางหรือเค็ม
แซ่บ
อีพ่อกระตื้ม
ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องเพื่อแล้วทุกคนเลย สิได้ตักไปเฮือสอนเพิ่นโคนะ เพราะว่า
เดี๋ยวไปโค
สุกครึ่งหนึ่ง ดิบครึ่งหนึ่ง
มีสุกยังมีดิบ เลยกินตะเลิกกิน
พอวะ หลายคนได้กินดิบได้ เขาลุงแล้วก็พ่อเฒ่าแน่เด้
พอละ เดี๋ยวสอนสิไปโคก่อนทุกคนเลย โคมันสุก โค ค้างยังมากิน นี่ ตอนนี้บ่ว่าเพิ่นสิตักไปกินก่อนแล้วทุกคนเลย ส่วนโคนะยังไม่ทันได้สุกอยู่ นี่ เพิ่นเอาไปกินไปก่อนทุกคนเลย เพิ่นไปกินทานนะ เพราะว่าเขาอีพอเขาจะกินนะ เดี๋ยวสอนจีไปโคอันหม้อนั้นก่อนทุกคน ไปเอาไปกินก่อนเด้อ
ตอนนี้ก็ได้กินกันแล้วแล้วทุกคนเลย มา มา กินข้าวเช้ามันเดียวมันนี่
เด้อ มาเด้อ
แล้วก็โทษนะ
โอ้ ครับ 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 ยอดเนาะ ยอดอะ
กีบจ้ะนั่น เออ เห็นแล้วโอนโยแข็งนะ
นี่เจ้าก็ดำแล้วป้อง นี่เจ้าก็ดำ แม่ลูกเจ้าไปยังโควิดตุ้มเว้ย
กินเมื่อไหร่ไม่ไทยเอ้ย ยินให้ชอนได้ ค่อยหมดอะไร
ไปเบิ่งเด้อ ต้นมันเด้อ
ยินในช้อน
ควายชะกินมาแล้ว อยู่คนปีนาได้
ควาย ควายชะ
ฮะ
โง่
ควายไปชะ โง่ไปชะ เอาควายจะอยู่หอยเถอะ ไปเบิ่งกว่า
มันควายไปชะเอาไปเลย
ชะคือเดียวล่ะ
มันเก่งมันอิ่ม อ้าว
โอ้ บ้านนี้ก็อิ่ม บ้านนั้นก็อิ่มหมดทั้งหมดแหละ
อ้าว
เห็นท้องควายอยู่หลายโลเติบได้
แม่นละ ไม่มีอะไร ได้ก็พูดก็โอ้เอาล่ะ
โอ้ย คือเทพกู
เออ ก็อย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ซุมเฮาก็พาได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ ก็สิได้หาพักผ่อนกันทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ข้อยก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อได้ใหม่